สวัสดีครับ วันนี้ช่างเที่ยวพาทุกท่านมาอยู่ที่ เขาไม้แก้วครับผมชลบุรีแถวๆใกล้ๆกับบ่อวินนี่แหละครับ พามาชมสถานที่แคมปิ้งแห่งใหม่ของเขาไม้แก้วนะครับผม ก็มีชื่อ เรียงนามว่า อะไรนี่เขาอ่านว่า คาเซครับ น่าจะคาเซ KazeCamping อ่านะครับยังไงเราเข้าไปชมข้างในกันครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับช่างเที่ยว
สวัสดีครับ <laughs>
ไปดูข้างในร้านกาแฟ
เออเป็นไงมั่ง
โอ้ prop แน่น prop แน่น
กรอบแน่น
สวยสวยเลยลองถ่ายดูรอบๆก็ได้ครับ
สไตล์เลยนะ
ก็ตอนนี้ยังร้อนอยู่
โอ้โห
หญ้ายังไม่เขียวเลยเขา
สามสิบกว่าองศา
เขาเพิ่งเปิดได้สิบสามวัน
ใช่ไหม โอ้เพลงลิขสิทธิ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตัวหมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน นี่แน่ตัวนี้ที่อยากได้ ได้แล้วใช่ไหม
เรามากินกาแฟกัน เราสั่งไปแล้วค่ะ เมนูมีเยอะค่ะ ขนมก็มีค่ะ มีเค้ก มีขนมปังปิ้ง มีอะไรหลาย ๆ อย่าง สอบถามน้องได้
นี่ไงครับแน่นเลย โชว์โชว์โชว์ จะเอาไปชมข้างนอกรอบๆเลย มีเต็นท์ด้วย เข้าไปนั่งทานกาแฟได้ บริเวณ จัดสวยงามดีนะ
เขาเอาเป็นเต็นท์ให้นั่ง
เออเป็นเต็นท์ให้นั่งกินข้างในได้ อ่ะจุดไฟ
ไฟติดแล้วนั่นไงแดง
พอมีไฟแล้วใช่ไหมโอ้ นี่เลยมีรถด้วย
เออจริงๆ
<laughs> ไม่ใช่รถระยองใช่ไหม <laughs> เนี่ยครับสไตล์แคมป์เลย สไตล์แคมปิ้งโดยตรงเลย <laughs> นั่งตรงไหน นู่นน่ะ อยู่ใต้ tarp มันร้อนเนี่ย
เปิดเก้าอี้มาได้ เปิดรายการยัง
เปิดไปแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
เมนูของเราวันนี้กับคาเฟ่ Coffee and
อืม
ค่ะ
บ้านภาษี
คาเฟ่ เมื่อกี้ก็ถามน้องมาแล้วตอนแรกอ่านคาเฟ่เหมือนกัน
ไข่
อ่านขาย
เป็นคาเซนะคาเซนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟกัน
เออ
ตอนนี้ทุกอย่างยังยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดได้สิบสามวันรวมวันนี้นะคะเพื่อนๆมา
เพิ่งเปิดเนาะ
มาชิมกันครัวซองชิ้นละห้าสิบบาท
ตรงนี้เหรอตรงแดดเนี่ยเหรอ
ถูกกว่า ไม่แล้วเขาเถอะเก้าอี้มาได้ เถอะเก้าอี้มาตรงนี้ค่ะแดดก็มี น้องไม่ว่าหรอก
อุ้ยช้าง ฮ่ามีช้างด้วย
ใช่
ช้าง
ช้างโอ้ช้าง
ช้าง
ยังไงอะ นั่งนู่นไหมลูก
ข้างในมันจะร่ม ใต้ใต้ tarp ก็ได้มั้ง
เออใต้ทับก็ได้ จะเอาตัวไหนตัวนี้หรือตัวนู้น ลมลมเข้าดีอยู่
เราน่าจะอยู่ตรง
ไปไปเข้าไปนั่ง ใช่ เฮ้ยเราดูในแผนที่เหมือนไม่อยู่ในเขาเนาะแต่เอาไปมาอยู่เวิ้งเขาพอดีเลย
เวิร์เขาเขาเตี้ยๆเนี่ย
เออเขาเตี้ยๆในคันหนึ่งแล้วลูกค้า
มันเลยแผนที่ไม่เห็น อืม
เหมือนจะเหมือนจะยืมเป็นรถที่นี่มั่งคันหนึ่ง นั่นน่ะสิร้อน
ห้องน้ำอยู่นู่น
ห้องน้ำอยู่นู่นใช่ ห้องน้ำอยู่นู่นทางเข้า
บอกกางเต็นท์ได้หมดเลยนะก็ที่กว้างจริง อยากจะลงไหนก็ได้
สี่ไร่กว่าก็แบบ ไม่ถ้าถ้าเราจะกางมันก็ต้องไปแถวต้นไม้นู่น แต่ถามว่า
มันมีแต่ต้นเล็กๆอะ
อืม
แต่ร้อนหลังคานี้ไม่มีไม่ดีนะฝุ่น
ใช่กลางฝุ่น แต่แต่สถานที่กลางอะเพียบเลย สถานที่กลางเยอะมาก
ถ้าถ้ารดน้ำหญ้าเขียวๆเนี่ยนี่สุดยอดเลย
เออ อย่างนี้มันเหมาะกับไอ้ม้วนมามากเลยนะ
อ่ะ
จอดปุ๊บแล้วก็เอา
อ่ะ
สเลสออกเลย ปึ๊ด ก็เอาไว้ตัดสินใจไปอีกที่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยว
ก็
ดูกันคุยกันก่อน
อืมคุยกันก่อน
ไหวกันไหม
ไม่ไหวก็ขับไปข้างหน้าต่อ
นี่แค่แค่ยืนในร่มไม้ยังเหงื่อแตก
<laughs> อากาศมันเริ่มร้อนแล้วมันไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวแล้ว
กลางคืนก็น่าจะเย็นเหมือนเดิมนะครับ
ใช่แต่กลางคืนก็เย็นอยู่ แต่ถ้าว่าคิดว่า คิดว่าไปเที่ยวแล้วกลับมาเย็นๆมันก็โอเคนะ
อืม
ถ้าคิดไม่ไม่มีทางไป
ยังไงอ่ะรับแขกเหรอเราอ่ะ
อืม
รับแขกเจ้าถิ่น
รับแขก นู่นเขารับตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะ
เออ
ชื่ออะไรอะเราอะ ฮะ
ชื่อหมา
ชื่ออะไรเราอะไม่ตอบ
<laughs> อยากมาตอบ
อืม ไปทานกาแฟกัน
อันนี้เป็น แคนวาส
แคนวาส
อ่าสำหรับ KazeCamping Coffee นะครับผมก็ มี ค่าบริการกางเต็นท์ท่านละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมี ห้องน้ำมีไฟให้ต่อพ่วงก็พื้นที่กว้างขวาง แต่ก็จะ อยู่กลางแจ้งเนาะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่มีต้นไม้เล็กๆแต่ก็มีลมพัดผ่านตลอด อยู่ ใกล้ๆกับเขาครับเขาล้อมรอบเลยพื้นที่สวยงาม อ่ะเดี๋ยวยังไงวันนี้ผมก็มาเยี่ยมชมแค่นี้ก็จะขอตัวกลับแล้วครับ นะครับก็ ยังไงก็ฝากช่างเที่ยวไว้ด้วยนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายเจอกันทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ย